ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 856 ตอน จอมขมังเวทยังต้องก้มกราบหลวงปู่สวง เมื่อจอมขมังเวทที่เก่งกล้าในวิชาอาคมคุณไสยต่างๆได้มาพบเจอกับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ที่ไม่เคยอวดอ้างว่าท่านมีวิชาเก่งกล้า หลวงปู่ทำตัวเยี่ยงพระผีบ้า แต่เมื่อจอมขมังเวทได้พบเจอยังต้องก้มลงกราบ นั่นเป็นเพราะอะไรเรามารับฟังจากปากของจอมขมังเวทอาจารย์ชัชวาลโชคชัยกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ชัชวาลจอมขมังเวท
ครับผมครับผม
วันนี้ก็ให้เกียรติกับทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนะครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับความเป็นมาของหลวงปู่สวงก่อนนะครับแล้วค่อยย้อนรอยกลับไปหา อาจารย์ที่ผ่านมาในชีวิตของอาจารย์ซึ่งได้ข่าวว่าเป็นคู่เพื่อนคู่กันกับเณรแอร์เลยนะฮะ
ครับเป็นญาติกัน
อ๋อ เป็นญาติกันด้วยเหรอครับผมแล้วสมัยอดีตนี่
เป็นญาติกัน
ที่เจอกับหลวงปู่นี่เจอได้ยังไงฮะ
ตอนนั้นประมาณอายุประมาณสัก30ครับตอนนี้76แล้วครับ
76เหรอ
76ตอนนี้
โอ้โห
ก็ กำลังจะเริ่มปฏิบัติ
ครับ
ตอนนี้ก็มีพระรูปหนึ่ง มาอยู่ที่ ถ้ำธรรมโนรัตน์ ตอนนี้พระองค์นั้นก็บอกว่าเขาอยู่ทางเขมร ท่านเขาบอกว่าเขาเคยอยู่กับหลวงปู่สวง เขาก็เล่าเรื่องอดีตหลวงปู่สวงให้ฟัง ก็เลยเราก็สนใจก็ฟัง เขาบอกว่าหลวงปู่สวงเนี่ย เวลาจะขึ้นเขา
อืม
เดินเป็นแถวขึ้นไป ตอนนี้เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยท่านก็เอาฟืน ไม้ที่ผุๆนะ มาวางกองไว้ท่านก็บอกเณรน้อยเนี่ยบอกว่า เอาไฟแช็กมาจุดเนี่ยอยู่ที่ย่ามนะ เณรน้อยก็นึกในใจเอ๊ะ ตาพายมาก็มีแต่ย่ามเปล่าๆก็ไม่เห็นมีไฟแช็กว่างั้น ปู่สวงก็เอามือล้วงเข้าไปเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ท่านก็ก้ม พอก้มกระเป๋า <coughs> ไฟลุกบึ้บขึ้นมางั้น ตอนนี้เณรน้อยก็บอก แปลกเว้ย ตอนนี้ พอไฟมันขึ้นควันมันก็ขึ้นขโมงท่านก็ไปอีกจุดนึง ท่านก็ทำอยู่อย่างนี้แหละ แต่นี้พอนอกจากนั้นแล้ว นี่มีอีกเคสหนึ่ง ท่านก็มาเล่าบอกว่า หลวงปู่สวงเนี่ย มีคนแถวกรุงเทพบอกว่า โอ้ ล้มละลายไปอย่างนั้น ล้มละลาย หลวงปู่สวงก็ท่านก็ฟังบอกล้มละลายจะมาพึ่งบารมีหลวงปู่ว่างั้น พอเอาไปเอามาก็หลวงปู่ก็ไม่รู้ท่านจะฟังไทยได้หรือเปล่าหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะรู้แต่ว่าท่านก็เงียบ พอเสร็จปั๊บ ท่านบอกมานี่ ท่านก็เขียนให้เลย พูดทำนองว่าห้ามดูเอาไปดูที่บ้าน
อืม
คนนั้น ก็ปิดเลยกลับเลย พอกลับ ถูกหวย
เหรอเขาไปซื้อเหรอ
คงจะ ใช่คงจะถูกไอ้3ตัวเลยนะ คงจะถูกเยอะนะ ตอนนี้ก็เอาเงินมาถวายหลวงปู่เนี่ย200,000ก็หมายถึงว่า2 มัดนะ2 มัด 200,000 พอเสร็จปั๊บ พอถวายหลวงปู่เขาคนข้างก็ถามว่า มาถวายเนี่ย สำเร็จเรื่องอะไรบางงั้น คนนั้นก็บอกมาหาหลวงปู่มาครั้งแรกมาบอกหลวงปู่ว่าหมดเนื้อหมดตัวเลยว่างั้น
ครับ
หลวงปู่ก็เขียนปั๊บ กลับเลยไปกลับไปบ้านเลยว่างั้นให้กลับบ้าน ตอนนี้ก็เอาเงินมา200,000มา2 ปึ้ง มา2 ปึ้งก็ มันมีสระน้ำมันมีกระต๊อบอยู่กลางทุ่งนาแล้วมีสระน้ำมีบ่อน้ำมีบ่อน้ำ ตอนนี้พอเสร็จปั๊บคนก็คนมาคนนี้ไปคนนี้ไปคนนี้มา ท่านก็เอาเนี่ยเอาเงินเนี่ยเฟี้ยงใส่บ่อน้ำเฟี้ยงบนบ่อน้ำนะเงินมันกระจาย คนกระโดดไปเอา พอกระโดดไปเอาก็เขาท่านก็ไม่ได้ว่าก็เหมือนกับเอาเฟี้ยงทิ้งอะนะ คนก็เอา ตอนนี้พอนอกจากนั้นมีอีกเคสหนึ่ง ตอนนี้ก็เงินได้มาเหมือนกันจากโชคลาภเลยล่ะเอามาถวายให้ท่าน
อืม
พอถวายปั๊บท่านบอกเอาไปไปไปขับรถ ก็เอารถปิกอัพสีขาวๆโตโยต้าเก่าๆหน่อยนะ แล้วให้คนขับไป พอเสร็จปั๊บพอไปถึงถนนใหญ่ท่านก็เอาเงินหว่าน หว่านหว่านหว่านไปเรื่อยนะหว่าน พอหว่านเสร็จปั๊บมันก็ไปไกล คนขับรถหลวงปู่ น้ำมันตกเกแล้วเนี่ย
อืม
ไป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 ท่านก็ท่องอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาอย่างนั้นนะ โอ้ น้ำมันตกเกแล้วว่าอย่างนั้น ท่านก็เฉย บอกไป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  ตกเกแล้ววิ่งเป็น100 โลยังไม่หมดเลย
อืม
เขาก็แปลกใจพอท่องไปท่องไปบอก พอท่องไปท่องไป82เฮ้ยคนขับรถเฮ้ยหลวงปู่ให้หวยอ่ะท่านก็ท่องไปแล้วหวยก็ออก82จริงๆ ก็มันเป็นสิ่งที่แปลกนะเพราะเขาเล่าให้ฟังผมก็ แล้วก็มีเคสหนึ่งที่ว่าผมไปหาท่านดูที่เถียงนา ผมไปถึงประมาณตี 4ตอนนี้พอไปถึงกระต๊อบตรงนั้น มีกระต๊อบเปล่าๆแล้วแสดงว่าย้ายแล้วแต่เมื่อก่อนท่านอยู่กระต๊อบตรงนี้อยู่เถียงนา
อืม อืม
ตอนนี้ก็รอให้สว่าง พอสว่างปั๊บ ก็พระองค์นี้ที่พาผมไปเนี่ยนะที่อยู่ถ้ำมโนรัตน์นะที่ท่านมาธรรมโนรัตน์พาไป ท่านก็ไปถามหมู่บ้านท่านก็คงจะรู้จักคนแถวนั้นนะเพราะว่าท่านเป็นคนแถวนั้น ก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้ หลวงปู่สวงไปอยู่อีกที่นึงแล้วไปอยู่ตรงโน้น ก็ตามไปตอนเช้า พอตามไปก็ไปเจอพอดี ท่านก็อยู่ที่ห้าง เป็นห้าง เขากำลังเหมือนกับว่าต้นข้าวกำลังจะขึ้นนะ เขาหว่านข้าว ก็บอกว่าถ้าหลวงปู่สวงอยู่ตรงไหนเนี่ย ข้าวตรงนั้นตายหมด คนมันเยอะเหยียบ
อ๋อ
เขาว่างั้นนะ แต่ก็คุ้มค่านะเวลาคน <coughs> เอาสังฆทานอะไรไปถวาย ท่านรับแล้วท่านก็โยนทิ้งเลยโยน
อืม
แล้ว ก็ให้เจ้าของนาเก็บไป ก็ว่าคุ้มนะ แต่นี้ที่ผมไปผมก็นั่งอยู่ มีประมาณสัก10 กว่าคนเกือบ20 คนเลย พอนั่งแล้วเนี่ย เอ๊ะผมเห็นหลวงปู่สวงใส่ชุดขาว
อืม
กางเกงขาวเสื้อขาวแต่คนข้างๆเขาบอกว่าตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นพระนะ ท่านเป็น
ดาบสฤาษี
พราหมณ์
พราหมณ์
เป็นพราหมณ์ ตอนนี้ก็มีผู้หญิงมาบีบขาให้ ตอนนี้ผมก็เข้าใจเพราะผมปฏิบัติผมเข้าใจนะ คือการคนปฏิบัติสูงจิตเนี่ยได้แล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ เรื่องจิต แต่ถ้าบางคนไม่เข้าใจเอ้ยบ้าแล้วเนี่ยเป็นพระต้องมีผู้หญิงมาจับได้ไม่ใช่แต่ผมเข้าใจคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ ตอนนี้พอเสร็จปั๊บท่านก็ใส่ชุดขาว ผมก็ดูเอ๊ะ ก็มีผู้หญิงบีบขาให้บีบ บีบ ตอนนี้พอสักพัก ก็ ขอโทษนะท่านปวดอึเนาะ
ครับ
ปวดอึผมก็นั่งอยู่อันนี้ก็นั่งอยู่เนาะ พอเสร็จแล้ว ผมก็นึกว่าทำอะไรท่านก็อันนี้เป็นข้างหน้านะผมนั่งกันเต้นตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ท่านก็เอาตูดมาอย่างเงี้ย แก้ผ้านะ
เหรอ
แกก็แกขี้เลยนะ
อืม
ผู้หญิงแล้ว <laughs> หัวเราะใหญ่
อ๋อ
ผมเข้าใจนะว่า คนไปที่สูงแล้วนะ จริงๆแล้วดูบางคนบ้าแต่ไม่ใช่บ้านะ แต่ถ้าเราไปพูดจาอะไรเนี่ยชีวิตดับเลย
อืม อืม
อันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้แล้วหลายคนด้วย ตอนนี้ถ้าคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถ้าปฏิบัติสูงแล้วเนี่ย เบื้องบนต้องรีบเอาไป ถ้าไม่เอาไปแล้ว ประชาชนพี่น้องญาติโยมเขาไม่รู้ก็ไปติฉินนะมันจะเป็นกรรม
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงวาระท่านต้องไป
ม
จริงๆการจะอยู่อายุให้นานได้ แต่ต้องเข้าพลังจิตให้ได้ ต้องได้จริงๆ คือพูดอะไรไปอย่างนั้น
แล้ว อย่างที่ว่าเขาบอกว่าหลวงปู่สวงรุ่นปู่ย่าตายายก็เห็นท่านยัง
อ๋อ
ถึงป่านนี้นับแล้ว200-300 ปี
เขาเล่ามาอย่างนั้น เขาบอกว่า พระเนี่ยบอกแม่ท่านบอกว่า ยายท่านตายไปแล้ว และแม่ท่านก็ตายไปแล้วตายไปอายุ80 85 85แล้วท่านก็อายุมากกว่าผมนะผมจะเป็นเด็กอยู่นะท่านก็บอกว่า ย่าอยู่แล้วก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แม่ย่าตายไปแล้วแม่ก็ตายแล้วแม่ก็บอกเนี่ยหลวงปู่สวงอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนนี้รุ่นเราก็อยู่อย่างเงี้ย เคยไปถามหลวงปู่อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ท่านพูดเนี่ยเท่าไหร่ก็เท่านั้นว่างั้น
อืม
ก็เลยไม่รู้ที่แท้จริงว่าท่านอายุเท่าไหร่
อืม
แต่นี้พอนอกจากนั้นเดี๋ยวผมพูดต่อเกี่ยวกับเรื่องท่านอึเนาะ
ครับผม
พออึปั๊บ ก็มีคนเอาจอบขุดให้ก็ ถมตรงนั้นแหละเนาะ
อ่า
แล้วก็ล้างตูดให้ พอเสร็จปั๊บ ท่านก็ขอโทษนะครับ ท่านก็มาบี้ลูกกระโปรงนะท่านก็ดึง เข้าหัวเราะเฮ้ยมันจะมีหนึ่งแล้วมั้งนะ10ว่างั้น
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจนะผมว่า ผมก็ดูเอ๊ะยังไง เขาบอกบางคนบอกว่าต้องใส่จะมดกัดไข่ท่านละมั้งว่างั้นนะก็ดึงไข่ออกมานะ
อืม
ก็คิดดูไข่ผู้ใหญ่ก็ได้กันว่า
อืม
แต่นี้พอเสร็จแล้ว ลุง ปั๊บ ท่านก็ดึงไอ้เจียวเนี่ยผมพูดตรงเนี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ดึงไอ้เจียวน่ะดึงมาแล้วก็คล้ายๆมดมันจะกัดหรือไงนะก็อยู่แค่กลางทุ่งนานะ
อ่าอ่า
กินข้าวก็อยู่ตรงนั้นมดก็ต้องขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
พอเสร็จปั๊บ มีผู้หญิง หลังจากหลังที่แรกเนี่ย ใส่ชุดขาว มีผู้หญิงบีบให้ ตอนนี้เมื่อท่านอาบน้ำเสร็จขี้เสร็จ ท่านใส่ชุดเหลืองเลย ท่านเป็นพระแล้วก็คิดว่าท่านเป็นพระแล้ว ผู้หญิงจะมาอยู่ใกล้บอก ทำนองบอกให้ออกไปออกไป พอเสร็จปั๊บ ขอเสื้อขอนาฬิกา ผมแล้วก็ผมก็เอาผ้า อังสะเนาะผ้าเนี่ยเนาะเอาไปผืนหนึ่ง แต่แล้วผมก็ไม่รู้แล้วพระที่องค์นั้นบอกว่าเอาไปด้วย ให้หลวงปู่สวงเป่าให้ว่างั้น ตอนนี้ก็เอาพ่อปู่ถวายหลวงปู่ไปที่แรกเลย ถวายเลยท่านก็เก็บไว้บนหัวนอน พอจะอยู่ปั๊บก็มาขอเสื้อผมขอนาฬิกาผม ผมก็นึกในใจเอ๊ะ แล้วท่านจะคืนให้ผมไหมเนี่ย เพราะว่าท่านเอาไว้บนหัวนอนแล้วนะเอาหนุนหัวแล้ว อยู่ๆปั๊บท่านก็ ดึงผ้าสีเหลืองๆนะ เฟี้ยงไปโน่น แล้วก็ดึงเสื้อผมอีกอะเสื้อม้วนๆทิ้งนาฬิกาทิ้งเลยเขาก็วิ่งไปเก็บเลยวิ่งไปเก็บ เรียกอะไร4:10 ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องหวยนะ ตอนนี้พอเสร็จ 4:10 พอผมกลับมาบ้านหวยออกพอดี 410ก็มาพูดเอ้ยท่านให้หวยเปล่าวะเนี่ย แล้วผ้าเหลืองตัวนั้นยังอยู่กับผมตอนนี้ยังอยู่กับผม แต่ทุกวันนี้เวลาผม <coughs> จิตผมนะ เวลาผมนึกถึงท่านปั๊บผมจะหาวหาวเลยเหมือนท่านจะมา เหมือนท่านจะมา จริงๆแล้วผมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตนะเรื่องพลังจิต เมื่อก่อนจะเรียนพวกวิชาผมจะรีบเบาเบา เมื่อก่อนใช้ชื่ออาจารย์ชัชวาลจอมขมัง ตอนนี้มันเวอร์กันไปนะจอมขมังนะผมก็เลยใช้อาจารย์ชัชวาลโชคชัย คือหลบๆมาไม่อยากแสดงครับ แต่ <coughs> ผมจะมีฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องปราบพวกวิญญาณ ตอนนี้ก็ใครที่โดนของเนี่ยส่งมา ไม่ต้องไปตบตีแล้วครับ นั่งคุยกับเขาดีๆ แล้วเขาก็จะออก แต่ถ้าเรามีบารมีจิตได้จริงๆเนี่ย ผีมันย่อมกลัว
อาจารย์ชัชวาลเป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้ร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์ต่างๆมามากมาย จนนับได้ว่า เป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญ และยังได้นำวิชาที่ได้เรียนรู้มาช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน จากสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นให้หลุดพ้นจากความทุกข์มามากมาย ทางช่องขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์ชัชวาลในครั้งนี้ด้วยครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ